ไหมเขาแวบอย่างเงี้ยเหมือนแวบอะ
ครับ ครับ
แวบแล้วก็ลงมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา
อ๋อ
เป็นติหรือทวิก็ได้
อ๋อ
เป็นติหรือทวิก็ได้
แต่ของ
เป็นปุถุชนนะ
แต่ของเขานี่ยังไม่ได้อริยะใช่ไหมฮะ
อริยะไม่ไปที่นี่พระอริยะจะไม่ไปที่นี่
อ๋อ ครับ
จำเอาไว้ ไม่มีพระอริยะองค์ไหนที่จะไปที่นี่เลยมันเสียเวลา
อ๋อ
ท่านต้องปฏิบัติให้บรรลุธรรม
ไป ไปพักผ่อนไม่เอา
ท่าน ไม่พักค่ะ พระอริยะท่านจะไม่พักแบบนี้ <laughs> ท่านการพักของพระอริยะคือเข้าผลสมาบัติเข้าฌานสมาบัติเข้านิโรธสมาบัติ
ครับ
นี่คือการพักของท่าน นะท่านจะไม่ไปค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นไม่เอาเสียเวลา แล้วรู้ไหมว่าเวลาโลกถูกทำลายอ่ะพวกนี้จะไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะเพราะโลกทำลายไปไม่ถึง จักรวาลน่ะจักรวาลหนึ่งเวลาถูกทำลายอ่ะ
ไม่น่าเขาถึง
ขึ้นไม่ถึงนะ
อืมใช่ครับใช่ครับ
ไม่ถึง เวหัพลาก็ไม่โดนตั้งแต่เวหัพลาขึ้นไปไม่โดน นอกนั้นลงมาถึงนรกอ่ะโดนหมด
ครับ
โดนหมดโลกถูกทำลายก็คือจักรวาลเนี่ย ศูนย์โดยแบบโดนไฟโดนน้ำโดนลมเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องภูมิ
ครับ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 
นะ พูดนิดหน่อยเป็นน้ำจิ้ม
ครับ อืม
<laughs> อ่ะต่อ <laughs> อ้าวอันนี้ในส่วนของ หน้า127นะมาเข้าใจในรูปแบบของมรณาสนวิถีพิเศษ ปรินิพพานวิถีธรรมดา
ครับ
ถ้าขึ้นชื่อคำว่าปรินิพพานเนี่ยนึกถึงพระอรหันต์เลย
เอาของพระอรหันต์นะครับ
นะ ถ้ามีคำว่าปรินิพพานเนี่ยนะให้นึกถึงพระอรหันต์เลย ดูวิถีธรรมดาของท่านนะไม่มีอะไรพิเศษเพราะวิถีพิเศษมันเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าฌานออกฌานแล้วออกมาจุติใช่ไหม
ครับ
ฌานสมนันตระปัจเจเวกขณะใช่ไหม ออกมาแล้วพิจารณาแล้วถึงจะจุติจิตเกิดอันนั้น ต่างหากนั่นพิเศษแต่นี่เป็นพระอรหันต์ที่แบบธรรมดานะตายแบบธรรมดา
ครับครับ
เราสังเกตนะรูปแบบวิถีนะ หน้า131นะคะ
ครับ
มีพระนะทะม้าไม่มีตีนะอติตภวังค์ไม่มีเลยทางใจ
ครับ ครับ
พระนะทะม้าช้างเท่าไหร่ฮะช้างกี่ขณะ
ช้างห้า
ช้าง5ขณะแล้วก็มีตถาด้วยเห็นไหม
เห็นครับ
แสดงว่ามีในกามภูมิด้วยใช่ไหมคะ ถ้าตถามานี่ให้รู้ว่าเป็นกามภูมิเลย
มีตัง
เอามาดูตัวเลขค่ะตรงภวังค์เนี่ยสี่หน้าสี่หลังนะตรงภวังค์ก็4ตรงจุติจิตก็4 4เนี่ยคือกลุ่มของมวิสัมสี่ตอนนั้นอะได้มาจากการเป็นพระนาคามี อ่ะทีนี้มาดูองค์ธรรมให้มั่น นะมาดูองค์ธรรมให้มั่นให้มั่นหน้า132 นะมาดูนะ ว่าโดยบุคคลนะพระอรหันต์เห็นไหมฮะ
ครับ
เกิดอยู่ในกามสุคติภูมิ7อยู่ในกามภูมินะ
ครับ
ตถาบอกว่าอยู่ในกามภูมิ แต่อยู่ในมนุษย์หนึ่งหรือว่าเทวดา6แสดงว่าพระอรหันต์ที่อยู่ในมนุษย์เป็นมนุษย์หรือพระอรหันต์ที่เป็นเทวดา
ครับ ก็เยอะแยะ
เยอะค่ะแต่ว่าท่านจะมีวิถีตายแบบนี้ไง
ครับ อ๋อฮะ
เข้าใจเนาะท่านจะมีวิถีที่ตายแบบนี้เราใช้คำว่าตายนี่ก็คือใช้คำทั่วไปนะ
ครับครับครับ
ทีนี้มาดูองค์ธรรมปรมัตถ์นี่ ภวังค์แรกและจุติก็คือติเหตุกะกามวังคจิต4ก็คือมวิ34ไง
อ๋อใช่ครับหมอวิสามสี่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ท่านได้มาตอนท่านเป็นอนาคามีใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะพระอนาคามีต้องปฏิบัติให้เป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ท่านจะไม่มีจิตประจำตัวประจำภพมาตั้งแต่เกิดเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
ท่านไม่ปฏิสนธิไงแม่ทันไหมคะ
อรหันต์ที่อยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยต้องได้โสดาได้สกะได้อนาคาแล้วก็ถึงจะได้อรหันต์ได้
อ่ะ
สมมุติอะแม่เป็นปุถุชนติเหตุกับปุถุชนสมมุติเลยนะไหนๆก็พูดไปแล้วเอาแม่นั่นแหละนะ
อ่า อ่า ค่ะ
ครับแม่เผยได้แล้ว
แม่เป็นตีปุ
ค่ะ
และแม่เป็นตีปุแม่ปฏิบัติเป็นพระโสดาบัน
อ่า
และตีปุของแม่แม่ต้องเป็นมวิสัมสี่ดวงใดดวงหนึ่ง
ค่ะ
เป็นจิตประจำตัวของแม่ก่อนตั้งแต่แม่เป็นปุถุชนใช่ไหม
ค่ะ
และแม่ก็เป็นแม่นี่แหละปฏิบัติจนกระทั่งเป็นพระโสดาบันเป็นสกทามีพระอนาคามีสุดท้ายเป็นพระอรหันต์
โสดา สก นาคาแล้วก็ อ่า
แม่ก็เลยมีจิตประจำตัวประจำภพของตัวเองเป็นมวิสัมสี่นี่แหละ ทันไหมฮะ
ทันค่ะ
อย่างเงี้ยเนาะคนเดียวนี่แหละนะ <laughs> ปฏิบัติได้สี่มรรค
อืม
สี่มรรคสี่ผล
ในภพเดียว
ตุ๊บปับ
ในชาติไหนก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปเนาะแม่เนาะ
ไม่ใช่ว่าปฏิบัติได้เป็นพระอรหันต์ในภพเดียวเลย
อาจจะชาตินี้ก็ได้นะ ในภพเดียวเลยเป็นมนุษย์นี่แหละอย่างเงี้ยแต่เนี่ยท่านแสดงรวมไงเป็นเทวดาก็ได้ใช่ไหมคะเทวดา6ภูมิเลยนะหน้า132นะดูด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้เรามาดูนะมวิ34ส่วนวิถีจิตเหล่านั้นก็คือ มโนทวาราวัชจิต1เหมือนวิถีจิตไหมดูวิถีจิตคู่กันไปนะหน้า 131 วิถีที่1นะม1เห็นไหมฮะ
ครับ ครับครับ ครับ
กามกิชะ9และตถา11กามกิชะ9ก็คือห
ครับ
กามกิ
สิตุปทจิต1กับมกิ 8นะเขียนไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ กามกิกามกิ
กามกิกามกริยาชวนะจิต 9ก็คือหสิ1บวกกับมกิ 8ว่าโดย
ค่ะ กามกิ ค่ะ
อารมณ์ วังแรกและจุติมีอารมณ์6ที่เรียกว่ากรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์ที่ได้รับมาจากชาตวาริกรรมนาสนะชาวนาในภพก่อนมันก็จะตามลมคือตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นสำนวนตรงนี้ปั๊บให้เรานึกถึงในกามภูมิเนาะ
ยังไม่พอ ครับ
กามภูมิจะต้องมีสำนวนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แม้แต่พระอรหันต์
ก็เดียวกัน
เห็นไหมพระอรหันต์เนี่ยอยู่ในเมืองมนุษย์หรือว่าอยู่เป็นเทวดา ตายอยู่ในเมืองมนุษย์ตายอยู่ในเทวดาจิตเดิมของท่านคือมวิ34ใช่ไหม
ใช่ครับ 34
แล้วมวิ34มีอารมณ์6ที่เรียกว่ากรรมอารมณ์เป็นต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ตื่นนะ
ค่ะ
<laughs> ต่อไป สำหรับวิถีจิตทั้งหมดที่อยู่ในวิถีนี้มีอารมณ์6ที่เป็นรูปนามที่ท่านมีความสนใจพิจารณาอยู่เสมอๆอันเป็นกิริยานิมิตเป็นอารมณ์นี่จะต่างแล้วนะ เราสำนวนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราคล่องแบบนั้นไงแต่พอมาเจอสำนวนปรินิพพานวิถีปั๊บเปลี่ยนละเห็นไหม มีอารมณ์6เหมือนกันที่เป็นรูปนามที่ท่าน มีความชำนาญเนี่ยหรือว่ามีความสนใจพิจารณาอยู่เสมอๆเป็นกิริยานิมิตเป็นอารมณ์
อันเป็นกิริยา
นะกิริยานิมิตก็คือมุ่งหมายถึงว่าจิตเป็นกิริยาจิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จิตเป็นกิริยาจิตแต่มีอารมณ์6อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งอารมณ์6นั้นมีทั้งรูปทั้งนาม เข้าใจไหมคะ
ครับ
รูปนามนั่นแหละก็เหมือนกับว่าโดยเราอะก่อนใกล้จะนอนนี่ก็เรานอนไปละเรานอน
ครับ
หลับตาไปหรือไม่หลับตาก็ได้เราก็ระลึกรู้ไงระลึกรู้ในรูปในนามไงระลึกรู้ไป
อ๋อนอนจริงใช่ไหม ครับ
นั่นแหละทำท่าแบบนั้นแหละ
หลับ <laughs> หลับเลยหลับเลยหลับเลย
<laughs> อีกหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยไปหลับไปนอนนะ <laughs> พอเป็นลักษณะอย่างเงี้ยพอท่านแบบว่าสมมุติว่า ท่านพิจารณารูปนามท่านนั่งไงสมมติว่าท่านนั่งอย่างนี้นะก่อนปรินิพพานท่านนั่งอย่างนี้เนาะนั่งแล้วก็มีรูปมีนามของท่านเองเป็นอารมณ์ใช่ไหมมันก็มีมอกิหรือว่าหาสิตุอันใดอันหนึ่งก็แล้วแต่นะ เป็นผู้รู้อารมณ์ก่อน รู้อารมณ์ในรูปในนามเนี่ยก็เหมือนกับเนี่ย ดูรูปนามของท่านเอง
อ๋อ เขามีมอกิเนาะ
ใช่
ใช่
ก็มอกิของท่านเนี่ยเป็นผู้รู้อารมณ์
มอกิใช่ ใช่ใช่
ก็คือเป็นผู้รู้ทั้งหมด
ใช่แล้วก็
รู้รูปรู้นามที่ปรากฏ
หาสิ่ง
อารมณ์เหล่านี้ก็เป็นอารมณ์6ว่าโดยรวม
ใช่ครับ
เข้าใจนะคะ
ครับ
เนี่ยก็เอาตัวท่านนั่นแหละเป็นอารมณ์เป็นรูปเป็นนามใช่ไหม
เป็น เป็นรูปเป็นนาม
แล้วท่านบอกว่าสนใจพิจารณาอยู่เสมอเสมอ
ครับ
พระอรหันต์เนี่ยสติท่านเต็มที่ละเนาะ
ครับแน่วแน่
เข้าใจเนาะอันเป็นกริยานิมิตเราต้องแยกกันระหว่างกริยากับนิมิตเป็นอารมณ์เข้าใจนะ
ครับ ครับ
กริยาก็คือมอกิกับหาสินะเป็นกริยาจิตนิมิตก็คือรูปนาม เข้าใจนะคะ นิมิตนี้ก็คือตัวรูปนามรูปนามของท่านนั่นแหละเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายเป็นอารมณ์เข้าใจนะคะ ทันไหมคะ
ครับ
<laughs> เห็นอึ้งอึ้งกันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ
อาจจะ
ทำไม ตกใจ
ปรินิพพานกันแล้ว
อ่ะ
ฟังมาจะปรินิพพานกันแล้ว
อันนี้พระอรหันต์ที่ตายในเมืองมนุษย์กับตายในเทวดานะ6 ภูมินะ
ครับ มีแค่นี้ครับ
นะ ต่อไปนะ วิธีที่ 2ท่านว่าไง
ครับ ครับ
วิธีที่2ท่านบอกว่าหน้า132โดยบุคคลเป็นต้นจนถึงวัตถุเป็นเหมือนกันกับวิถีประเภทที่1ทุกประการ
ครับ
ต่างแต่เพียงว่าวิถีที่2มีภวังค์ขั้น เข้าใจใช่ไหมคะ ก็ดูรูปแบบวิถีสิคะ มีภวังค์ขั้นตั้งเยอะแน่ ต้องให้ครบ17ดวงจิตใช่ไหมคะ ได้อายุรูป1รูปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้อายุรูปนาม1รูปนะ
ค่ะ
ให้ได้จำนวน17 ดวงจิต
17 ได้เป็นรูปหนึ่งรูป
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เรียนในส่วนตรงนี้เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย เราก็จะงงนะ ว่า เอ๊ะ 17 ดวงจิตอะไรเนี่ย ใช่ไหม
แต่ของพระอรหันต์ไม่มีปีเนาะ
ไม่มีค่ะ อันนี้นี่ท่านปรินิพพานทางใจ เป็นมโนทวาร
ครับ ครับ
เพราะว่าในขณะนี้เนี่ย กิริยาอยู่ที่หทัยวัตถุ
ครับ
อาศัยหทัยวัตถุเกิด แล้วในขณะที่ท่าน สมมติว่าท่านหลับตาหรือว่าลืมตาก็แล้วแต่ ท่านก็ดูรูปดูนามของท่านไปเป็นอารมณ์ใช่ไหม เพราะท่านสนใจพิจารณาเป็นอย่างชำนาญน่ะ สม่ำเสมอ พิจารณาไปพิจารณาไป สิ่งใดผุดขึ้นมาก็ระลึกรู้ สิ่งใดผุดขึ้นมาก็ระลึกรู้ เพราะมหากิริยา8มีสติอยู่ด้วยนะ แต่สติตรงนี้มันไม่ใช่สติที่จะแบบว่าเป็นบาทฐานให้ละกิเลส เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กับปัญญาที่ไปละกิเลสแล้วไง ไม่มีกิเลสที่ละแล้ว พระอรหันต์นะ
ครับ
พระอรหันต์ท่านละกิเลสหมดแล้ว แต่ยังมีสติอยู่ เพราะว่าโสภณสาธารณเจตสิก19 มีศรัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภะอโทสะตตระมัชฌตตา ยุคนธรรม6คู่ พวกเนี้ยเกิดกับจิตที่เป็นโสภณจิตได้ทุกดวงใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสติเนี่ยจะเกิดกับมอกิ8ได้ด้วย
ได้
ทันนะคะ นะต้องขุดเนาะ ขุดเจอละ <laughs> ต่อวิธีประเภทที่3 ดูรูปแบบวิธีหน้า131 พระนะทะมาช้าง5และจุติเลย ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าเป็นจุติดับปั๊บเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน ในนิพพานใน ปริเฉทที่6 เราจำได้เนาะ ปริเฉทที่6เนี่ยท่านแสดง นิพพาน2อย่างจำได้ไหม สอุปาทิเสสะกับอนุปาทิเสสะ แต่ว่าโดยปริยายว่าโดยอะไรพวกนั้นด้วยนะแต่จะเอา2อย่างนี้มาพูดใช่ไหม
ครับ
ในส่วนของสอุปาทิเสสนิพพานก็คือยังมีรูปนามขันธ์5อยู่ท่านยังไม่ตายไง ใช่ไหม เมื่อท่านยังไม่ตายแต่ว่ากิเลสมันตายแล้ว อันนี้ใช้สำนวนนะ กิเลสไม่เหลือละ กิเลสไม่มีละ ไม่ทำร้ายจิตใจท่านละ แต่ว่าร่างกายเนี่ยขันธ์5ยังมีอยู่ ก็เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน นะ นิพพาน อันนี้เรียกนิพพานกิเลสนิพพาน <laughs> กิเลสดับ <laughs> แต่ทีนี้ถ้าเป็นอนุปาทิเสสะเนี่ยก็คือทั้งหมดเลยกิเลสมันไม่มีอยู่แล้วแต่ร่างกายขันธ์ห้าเนี่ยก็ไม่มีไปแล้วไม่มีไปด้วย อย่างเงี้ย คือเรียกว่าอนุปาทิเสสะในขณะที่ท่าน เมื่อจิตออกจากร่างนี่หมายสมมติท่านนั่ง สมมติท่านนั่งแล้วนิพพานอย่างเงี้ยนะ พอนั่นท่านนั่งปั๊บเนี่ยทีนี้ กรรมชรูปดับเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยใช่ไหม
ครับครับครับ
ดับมาแล้ว ตรงภังคขณะของจุติจิตเนี่ย ดับอย่างเงี้ยนะท่านถ้าท่านอยู่เป็นมนุษย์ เมื่อดับอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเหมือนกับร่างท่านก็ยังนั่งอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เมื่อท่านนั่งอยู่อย่างนั้นไม่ล้มอย่างเงี้ยเนาะนั่งแบบนิ่งเลย นี่พอนั่งตรงนั้นเนี่ย รูปยังอยู่ แต่นามขันธ์สี่มันไม่มีแล้วไงฮะ รูปอ่ะยังเห็นอยู่
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
แต่ถามว่ารูปนามที่ ไปรู้ความจริงในรูปในนามพวกนี้รู้หมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าถ้าตาเราเห็นน่ะท่านนั่งปรินิพพานอยู่อ่ะท่านยังนั่งอยู่เลยก็คือท่านยังมีรูปอ่ะอย่างเงี้ย แต่อันนี้เราก็ไปรวมกับการที่ว่าพอสักพักหนึ่งเราเอาท่านไปเผา
ครับ
นี่ใช้สำนวนบ้านเรานะเอาท่านไปเผาอย่างเงี้ยพอเอาไปเผาแล้วมันก็เหมือนกับอนุปาทิเสสนิพพานหมดเลย หมดเลยไม่มีเหลือละคราวนี้ไม่มีเหลือจริงๆนะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะอันนี้พูดเผื่อไว้เดี๋ยวคนจะถามว่าเอ้าท่านนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วจะบอกว่า
ครับครับ
รูปนามขันธ์ห้าไม่มีแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมมาจากสำนวนในจุลตรีไงปริเฉทที่6อ่ะ นะที่บอกว่าอนุปาทิเสสนิพพานเนี่ยทั้งขันธ์ห้ากิเลสและขันธ์ห้าเนี่ยไม่มีเหลือละอย่างเงี้ยกิเลสและขันธ์ห้าไม่มีเหลือ เราต้องนึกถึงก่อนว่ากิเลสว่ามันไม่มีเหลือตั้งนานแล้ว ใช่ไหมคะ
ขันธ์ห้ามันหมดแล้ว
สมมติเมื่อวานเนี้ยท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยกิเลสหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานสมมติว่า 5 โมงเย็นเมื่อวานน่ะกิเลสหมดตั้งแต่ 5 โมงเย็นเมื่อวานน่ะ
อันนี้คือ
หลังจาก 5 โมง 1 นาทีท่านก็ไม่มีกิเลสทำร้ายแล้วนะ <laughs> นี่ยกตัวอย่างนะจนวันเนี้ยถ้าท่านมาวันเนี้ยสมมติว่าท่านมาตายวันเนี้ย ท่านก็แบบว่าเนี่ยยังมีรูปอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม เข้าใจเนาะ
หมายความว่าเขาปรินิพพานแบบขันธ์ห้ายังอยู่ก็มี
ก็
มีค่ะก็คือยังไม่ตายไง
ยังไม่ตายไง ยังไม่ตายไง
ตัวท่าน ยังทำกิจทางศาสนาได้อยู่
อ๋อ
ช่วยเหลือพระพุทธเจ้าได้อยู่
อ๋อครับครับ
นะเผยแผ่
ครับครับ
กิเลส
แต่ไม่มีกิเลสแล้ว
ดับไปแล้ว กิเลสไม่เหลือแล้ว แต่ว่าท่านยังไปนั่นมานี่
แต่อยู่ตาม
ส
ได้
ภพภูมิต่างๆใช่ไหมครับ
อุ ปาทิเสสนิพพาน
แล้วก็นี่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ย วิถีอันแรกเนี่ยเราพูดถึงว่าก่อนที่ท่านจะตายอย่างนี้นะก่อนที่ท่านจะมีวิถีอย่างนี้นะ ท่านก็ต้องไปทั่วของท่าน
อื
ท่านไปทั่วเลย
ม
นะไปโปรดสัตว์ทั่ว ช่วยเหลือพระพุทธเจ้า
คนธรรมดาแต่ท่านบรรลุแล้วไง
ใช่ ใช่เป็นจิตคือภูมิจิตสูงอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าร่างกายก็เป็นมนุษย์เหมือนเดิมร่างกายก็เป็นเทวดาใช่ไหม ในเทวดาก็ถ้าท่านเป็นพระอรหันต์ในเทวดาท่านก็จะช่วยเทวดาที่ชอบฟังธรรมอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
เออ
ใช่
เออท่านก็จะช่วยสิ ใช่ไหมคะบางทีก็มาช่วยมนุษย์เอาเล็งลงมาโอ้เป็นญาติกันหรือเปล่าไม่รู้
ใช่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 
<laughs> ท่านก็จะ มา
นี่คือปรินิพพานแล้ว
ช่วยหน่อยเนาะ คือการปรินิพพานนี่หมายถึงว่าในเทวดานะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไป เป็น พระอรหันต์ในปรินิมมิตวสวัตตีภูมิอย่างเงี้ยนะหัวหน้าจำชื่อนี้ได้ไหมคะ <laughs> หัวหน้าจะไปไหนไม่รู้ปรินิมิต
ปะระนิมมิตวสวัตตีภู
<laughs> เลยเรียกกลับมา ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ
ครับ
นะภูมิเนี้ยเสียงอาจารย์มันทำให้ง่วงนอนขนาดนั้นเลยเหรอนะ
กำลัง
อากาศก็ยังครึ้ม
เสียงกรอบ
ไม่ใช่
ครึ้มครึ้มอยู่
เสียงกรอบ
กำลังเคลิ้มเคลิ้ม
พูดดังขนาดนี้เนี่ยนะ
เคลิ้มเคลิ้ม
โอเคต่อนะหัวหน้าปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ
ครับ
พระอรหันต์อยู่ในชั้นนี้พระอรหันต์จะปรินิพ